สวัสดีทุกทุกทุกท่านนะพวกบผมสุเทพสุดท้ายผมก็ต้องเป็นคนเปิดอยู่ดีอุตส่าห์ให้ Night เปิด แต่เขาเปิดไม่ได้ นะ
อ่าฮะ เริ่มกันเลยปะ
ก็ เดี๋ยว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 ไม่อธิบายก่อนนะวันนี้เราจะมาเล่นอะไร <laughs>
ก็ดูโลโก้สิ
นะฮะก็คือ Murder Mystery นั่นเองนะฮะซึ่ง อันนี้ผมได้ ไอ ดี แท้มาเรียบร้อย ผมก็ได้เข้ามาเล่นอยู่ใน Hypixel เป็น Server ที่ทุกคนเล่นกันเป็นดังมากนะ ดูเขาเป็นอะไรของเขา
ใครซื้อให้บอกเลยใครซื้อให้
ไม่มีไปไปเล่นกันเลยดีกว่าไป
หนึ่ง
เริ่ม
โหแค่สามเปอร์เซ็นต์เองอะ
Innocent โอกาสเป็น Murder แค่สอง โอกาสเป็น Detective เจ็ด
แต่ขอโทษนะเราเป็น detective
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโมแล้ว
detective ที่มีดาบรู้จักนะ
สลับคำ ต้องสลับคำกับคำว่า Detective หน่อยแล้ว <laughs> Murder หน่อยแล้ว
detective มีดาบรู้จักนะ
นั่นแหละ Detective มีดาบอะ Detective ที่เอาไว้ฆ่าคนเลยอะโดยเฉพาะเลยหรือว่า
มินิเกมดีกว่าสนุกดี
ฮ่าฮ่าฮ่าพักจาก Survival บ้างนะซึ่งก็
เอซี่
เออพักจาก Survival มามาเล่น
ถ้าคุณเซเวอร์เลยไม่ได้ลงคลิป
ไม่ใช่แล้วหรอกช่วงนี้ไม่ลงคลิปเพราะอะไร เอ่อ ติดงานติดเรียน
อ๋อ ติดเรียนนะคะ
ติดเรียน ติดเรียนล้วนๆบอกเลยเรียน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  ไม่มีใครฆ่าตายเลยปะ
คือ เราจะสั่ง ไม่ไม่มีใคร มีคนถามเลยว่า murder oh where are you อะไรเงี้ย
มีคนบอกว่า I'm a murder ด้วย
รอ
แต่ตรงที่เราอยู่เมื่อกี้เราเสียวมากเลยคนมันเยอะ
อเล็กอเล็ก ใครคืออเล็กงงมาก
อเล็ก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 
อเล็กเหรอ
อเล็กเอเล็กเอเล็กอย่างเงี้ย
เอเล็ก
ส่วนใหญ่เขาจะเรียกอเล็กกัน
ทำไมแหลกจังเลยอะไรเงี้ย
เฮ้
อย่ามายุ่ง
เฮ้
มันดูกันว่า
อเล็กอเล็ก
ฆาตกรไปไหนเนี่ยฮะฆาตกรไปไหน
นั่นดิ นี่ยังครบอยู่ทุกยี่สิบสี่คนครบเหมือนเดิมเออ
อ๋อโอเค
โอเคเริ่มแล้ว ฆาตกรได้เริ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ ซึ่งโอเคไม่ใช่สองคนนี้
ตอนนี้ ตอนนี้พี่สุเทพกำลังฆ่าคนอยู่นะคะ
เดี๋ยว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 อุ๊ย สวยแล้วอุ้ยเต็มหน้า อุ้ย ผมบอกเลยเต็มหน้า
โอ้โหโตโตหน้าต่อตาเลย
โอ
เดี๋ยวนะอย่าบ้อกนะฆาตกรโดนฟ้าผ่าตายอ่ะ
คนตายกันเต็มเลย อู้ฆาตกรตายซะแล้ว
ฆาตกรโดนฟ้าผ่าตายเหรอ
<laughs> นั่นแหละ ฆาตกรโดนพับป่าตาย แย่ว่ะฆาตกรนายไม่ได้เรื่องเลยอะ โดนฟ้าผ่าตายเดี๋ยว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  เดี๋ยว <laughs> ล้อเล่นมาเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ฟ้าผ่า
สตีฟสตีฟมีศพเดี๋ยว เดี๋ยว
อันนั้นฟ้าผ่า
เดี๋ยวเริ่มไม่ใช่แล้วเดี๋ยว เริ่มไม่ใช่แล้ว
ฟ้าผ่าจริง
เริ่มไม่ใช่แล้วจะยิงแล้วนะ
ฟ้าผ่าจริงๆที่หนูมีธนู
ไหนโทรโอเค
จะยิง
<laughs> โอเคค่อยยังชั่ว เอ๊ะทำไมนี่ตามวะ อย่าตามมาสิ
ใครบ้าเก็บธนูทะ
เออโอ้
เดี๋ยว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 ทำไมมัน
มันบ่อยไปละอู้ อ้าวชนะเลย <laughs> จีจี
ฆาตกรโดนฟ้าผ่าตายเหรอ
เออฆาตกรโดนฟ้าผ่าตาย
มีสารมีสารที่แบบตัวล่อฟ้าอยู่ในตัวสูงกว่าปกติ
ฆาตกรฆาตกรโชคดีเกินไปโดนฆาตกรโชคดีเกินไปโดนฟ้าผ่าตายสองคนเลย
<chuckles>
สงสารฆาตกรอ่ะ
ว้าว innocent สีเขียว
โอ้ตกใจหมดเลยอ่ะลงมาหาไนท์ปุ๊บฟ้าผ่าตุ้มชนะ <laughs>
และงงมากเลยคุณมาอยู่ข้างฉันได้ไงฉันงงมาก
ตามหลังมาไง
Tara is murderer ฮะอ่านถูกไหมเนี่ย
กาลากาอาลากาลากาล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 า
กาละ กาละ กาละ
กาลาในภาษาอินเดียแปลว่าดำ
คนดำเหรอ
ไม่ไม่สีดำสีดำสีดำ
อ๋อสีดำดำ มีตั้งสองตัวเนี่ยสีดำดำ
ดำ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 บัง อุ๊
เฮ้ย
ธนูธนูมาแล้ว
เป๊ะมากเลย เป๊ะมากเลยอ่ะปั๊มอย่าบอกนะ
ข้างล่างข้างล่างไหนอ่ะข้างล่างไหนอ่ะ
คุณเป็นฆาตกรใช่ไหม อย่าบอกนะคุณเป็นฆาตกร
เราเห็นเราอยู่ข้างล่างไหนแล้ว <laughs> บอกว่าเราเป็นงั้นเหรอเป็นไปไม่ได้ฮะ
ตายเลย คุณตายแล้ว
ตายแล้วเหรอน่าสงสารน่าสงสารเฮ้ยดีว่าหนาวข้างหูอ๋อนั่นมันโปเกมอนโทษที
ฉันไปสู่สุข เรียบร้อยเลย ว้าวไม่มีใครตอนนี้ไม่เขาไม่สามารถ
ตอนนี้เราได้วิ่งเล่นเป็นที่เรียบร้อยเราจะตามเอาธนูดีไหมไม่
ตาย ไม่ฆาตกรอยู่ข้างล่างระวังด้วย
รู้ครับ แล้วก็ได้ยินเสียงกระกระดูกหัก กระดูกสเกลด้วย อุ๊ย
โอ้
ตายกันรัวๆเลยอะ ยังไม่รู้เลยใครเป็น อ้าวแย่งทอง
เป๊ะ
มีคนเก็บธนูได้แล้ว
เป๊ะ
อ๋อไอเสื้อดำเป็นโอเคเสื้อดำเป็น
ไม่ใช่เสื้อดำบ้าเหรอไม่ใช่
เสื้อดำเป็นเสื้อดำเป็น ใช่ไปมองมาแล้ว
เอาเหรอ
เออ
แต่เรารู้นะอีกคนนึงใครอ่ะ
เออ
เห็นหรือยัง
ยังไม่เห็น
ไอ้ผู้หญิงผมฟ้าฟ้า
ไอเนี่ยนะอีเนี่ยนะ
ระวังใช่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 
โอ้มันโอ้โห
โอเคค่ะ
แม่งเอ้ยปลาดาบ
มันใช้กระดูก
ปลาดาบเออ
ใช้กระดูกฟาดหัว
เออไม่ได้เป็นอีกแล้วอะไรวะภาษาเบียวกันแล้วก็เปอร์เซ็นต์เบลอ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 งอนออกเกมแม่ง
ไม่ได้เป็นอีกแล้วลาม หาที่แอบดีกว่า
โอ
รู้สึกไม่ไว้ใจ
้ จะออก
พี่เปอร์เซ็นต์เยอะนี่อย่าบอกนะพี่เป็น
แค่ห้าห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
ของหนูสอง
โอกาส โอกาสที่ได้เป็น detective เนี่ยเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ไม่ได้เป็นเลย
ของหนูสองเองนะ ทำไมไอ้ดำมันแหลกแหลก เห็นแล้วทรมานจิตใจ
เดี๋ยวอะไรนะอุ้ย อุ้ย
สวัสดีจ้ะ
อุ้ย
หาที่แอบแป๊บ
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่ไว้ใจเขาจริงๆว่ะ
ก็บอกว่ามันแค่สองเปอร์เซ็นต์เอง
สองเปอร์เซ็นต์ก็มีโอกาสเหมือนกัน
ถ้าจะเป็นคุณเป็นไปนานแล้ว
เราไม่เป็นหรอก
โอ้ย
เพราะโอกาสเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ของเจ้ามันมีโอกาสที่สูงมาก
ไปข้างบนก็ได้
เออเฮอเฮอเฮอ
ไม่มีคนชื่อ Dream ด้วยเหรอ
ฮะ
รู้จัก Dream ปะรู้จักคนที่ชื่อ Dream ปะ Dream
คนไหนนะ
คนที่ชื่อ Dream อะ
ใครวะ <laughs>
ที่เป็นยูทูบเบอร์ดังๆเกี่ยวกับ Minecraft ป่ะ
เหลือคนไหนนะ
ก่อนโหดจัง ที่เป็นยูทูบเบอร์ดังๆเกี่ยวกับ Minecraft อะ
ชื่อชื่อชื่อ
ชื่อว่า Dream อะ ลองค้นหาใน YouTube สิ
ไม่รู้อันนี้บอกเลยไม่รู้
ชอบมากเลยอะเขาเป็นคนที่เล่น parkour เก่งมาก
แต่รู้สึกในเนี้ยตอนเนี้ยที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยมียูทูบเบอร์อยู่คนหนึ่งนะรู้สึก
ธนู drop เลยจ้า
คือรู้สึกรู้สึกว่ามันมีคนหนึ่งอยู่มันมีธนู drop อยู่อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ธนู drop ไอ้นี้เออ
ธนู drop
มันมียูทูบเบอร์อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเว้ยตอนเนี้ย
อื้อหือทำไมฆาตกรโหดร้ายโหดร้าย
รู้แล้ว เออออกไม่ได้ มันโหดอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ธนู เอาสองอันที่เดียวกันเนี่ยนะ
ว่าว่าแล้ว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 เอ้ย <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้
เป็นฆาตกร
วตูว่าแล้วตูว่าแล้วเขาต้องเป็นแน่แน่โอ้ไม่นะเขาโชว์ให้โลก
โอเคไปหมด
เขาโชว์ให้มหาตกรรู้ให้หมดแล้วมีคนยิงธนูคอยดักรอ
มหาตกรคืออะไร
มหาประชากรได้รู้เรียบร้อยครับประชาชนได้รู้เรียบร้อย
มหาประชาคนเนี่ยนะ
<laughs> ตายแน่นอนบอกเลย ออกไปแม้แต่เสี้ยววินาทีได้ตายแน่นอน บาดาเป็นงี้มันเป็นอะไรที่โง่มากฮะ จงตาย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  จงตายซะ
อ้าว
ไอ้นี่ก็ดีเช็คทีบ ไอ้นู่นก็ดีเช็คทีบเยอะจังเลย
ทำไมเก็บเยอะจัง
จงตายซะจงตาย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 บาดามั่วจังเลย
ช็อกโกแลต
นี่ก็ปลาเลยมั่วซั่วนะเว้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหโหดไป
ทำไมมีแต่คนมีธนูวะทำไมมีแต่คนมีธนูเนี่ย
โอ้โห ธนูมันเยอะเหมือนกันแฮะ สุดท้าย
อุ๊ย
โอ้เฉียดหน้า
นึกหา chapter ก่อน
เออถือดาบโชว์อย่างนี้เลยอ้าวไม่อ้าวไม่ฟันด้วยอ้าวไม่ฟันด้วยตัวหลัง
ไม่ทัน
หิมะตก โอ้โหเรียบร้อย you win จี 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 เลย จี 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 จี
โอ้
ได้ห้าแกมมาเรียบร้อย จี จี
กลับไปล็อบบี้จบแล้ว
ต้องกด shift แล้วกดคลิกซ้ายทีหนึ่งคลิกซ้ายทีหนึ่งคลิกซ้ายทีหนึ่ง กด shift ไว้อะให้หัวออกมาแล้วกดคลิกซ้ายเออแล้วก็ปลด shift ปล่อย shift ได้เลย ปล่อย shift ได้เลยปล่อย shift ได้เลย โอ้เอาเอาจะปิดไหมเอา เอา
โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Murder ในวันนี้นะคะก็
ก็เป็นอะไรที
<chuckles>
่
เนี่ย
เป็นอะไรที่ปิดท้ายคลิปคลิปปิดท้ายที่เป็นอะไรที่มันมากบอกเลย เป็นการตายที่สุดยอดมากที่สุดในโลกแล้ว
ใช่
บอกแล้วโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นอ่ะ <laughs> ไอ้นี่โอกาสไอเราโอกาสห้าเปอร์เซ็นต์
ใครบอกเปอร์เซ็นต์ไม่หักละ
ไม่ได้เป็นสักตา ไม่ได้เป็นสักตาเลย
เขาเรียกว่าการ สตรอเบอรี่จริงๆมันสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้สตรอเบอรี่บ้าแล้วบ้าแล้วสตรอเบอรี่ดิบ้าไปแล้ว
ก็ ปิดคลิปได้แล้วมั้ง
ก็ เออก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้กันก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เฮ้ยปิดดิ ไม่บ๊ายบายกับเขาหน่อยเหรอ
บา ย
เออบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย อะไรเนี่ย <laughs> ไปปิดคลิป
บอดี้การ์ดฉันเอง
บ๊ายบาย
บอดี้การ์ดฉันเอง